สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีอีกแล้วโอ้
ตอนนี้พี่เคซี่จะกลับบ้านแล้วนะครับ มาไวเมื่อไวอีหลีไหม
ไม่อยากเมื่อดอก
อืม
มีธุระ
มีธุระ
มีธุระอยู่
พี่นัท
ไปทอผ้าเป็น
พี่เคซี่จะกลับแล้วเด้อ พี่เคซี่จะกลับแล้ว มาเร็วไปเร็ว
เราไปธุระก่อน
โอ้ยมาไวไปไวอีกแล้ว
ช่วงนี้
อืม
มีธุระ
เออขอบคุณมากที่มา
ช่วงนี้ นั่นครับ
ฮะอะไรหันกล้องไปแล้ว
มีธุระนะคะ
อืม
ไปไหนอีกอะธุระ
วันนี้มีธุระนะคะจะไปทอผ้านะคะ
ไปตามล่าผัว
ว้ายมาเลยทัว
อืม
ขายผ้าได้กี่ผืน
ได้สวง
โอ้ยขายมาขายผ้าโดยเฉพาะ
อืม
มาหายผ้าได้สองผืน
FC
ขายนิดเดียวยังไง
นะคะ
ขายผ้าสองผืน
คือขายจากหาพื้นก่อนค่อยมืออ่ะ
สีม่วงนะคะแล้วก็จะไปรับออเดอร์ที่บ้านนะคะมีธุระด่วนมากๆเลยไม่ไหว
ขาย
อืม
ครับ
ด่วนยังไง
รู้สึกว่าตอนนี้จะมีปัญหา เรื่องช่วงนี้มีปัญหานะคะ
ไม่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 เจ้ามาบ้านค่อยอ่ะเจ้าไม่มีปัญหาสักวันได้ไหม ฮะ
ก็ไม่มีพ่อก็ไม่มี
ฮะไม่มีสักวันได้ไหม
สวัสดี FC นะคะสวัสดีทุกท่านนะคะ
เออ กลับอีกแล้วเคซี่
อืม
FC ยังอยู่ไม่ตดไม่หายเหม็นกลับอีกแล้ว
อืม
เดี๋ยวเขาจะมาอีกเขาจะมาสองคนนะคะ
มาสองคน
อืม
มาสองคนกับใครอีก
พาผัวมาด้วยค่ะ
อืม
ไปตามผัว FC
ไปลากผัวก่อนนะคะ
ไปลากผัว
ขออนุญาตไปเคลียร์ปัญหาครอบครัวก่อน
อืม
<laughs> อ๋อเลยต้องด่วน
ไปไปเอาชิบะไปหาดอก
ไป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  เดี๋ยวเราจะว่างกันไว้
ต่อไปก็พี่ นายกับพี่เพชรเบียร์จะไปยามหนูนะคะ
อืมอืม
หนูก็จะรอที่นู่นนะคะที่บ้านนะคะไปหาหนูสัก 2-3 วัน
อืม ส่ง location มาเลย
ได้ค่ะไม่ไปนะคะ
ได้ โอ้ยโอ้ยเอานมมาทิ้งไว้เนี่ยนะ ไปแล้วกลับอีกแล้ว FC
ครับอีกแล้วค่ะ
กลับอีกแล้วไปไปไปส่งเคซี่กัน
นี่นี่ป้านี่ป้าไอ้นกแล้วทีนี้
พี่นกนี่ไปนกบอกเอาไปเอาการค่อย
อืม
เจ๊
ปาดอัน
ไปไป
เบียร์กันนะเขาก็มีของเขา
มันคือไหนคือ
เอาไอ้หมีน้อยไว้นี่เนาะ
อ้วนก็ไปด้วยโอ้ย
ไหนอ้วนอยู่ไหน
อ้วนเล่นน้ำเปียก
อ้าวลูกค่อยยังไม่อาบน้ำเลย
ถ้าอาบอาบไปเลย
เอาเจ้าไอ้นั่นค่าสบู่เท่าไหร่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรแชมพูซื้อมาให้แล้ว ค่อยจะไปธุระต่อ
ไหนไหนหมีอ้วนอ่ะ
หมีอ้วนเล่นน้ำเปียกอยู่ในนั้นแหละ
ไหนล่ะมันไปเล่นน้ำที่ไหนมัน
หมีอ้วนชอบ เล่นน้ำกินเวลาหนูตักน้ำให้นางกินนางจะเอาหัวน่ะลงไปแล้วนางก็จะขาลงไปว่าย
อืม มันฮ้อนมันขี้ฮ้อน
นางเล่นกับเพื่อนให้กลับก่อนสวัสดีครับ
อืม
ไปเคซี่กลับแล้ว
ไป ให้แกนอนไปเถอะ หนูมีธุระเดี๋ยวหนูจะ
อืม
ไหนหมีอ้วนอยู่ไหนหมีอ้วน
ไปธุระต่อ นี่ก็อยู่ในกรงพี่นา ขอบคุณเบียร์มากขอบคุณทุกคนมาก
มาเร็วไปเร็ว
ไม่อาจจะเห็นมาอีกอยู่นะเบียร์จะมาอีกวันไหน
หืม
ฮะ
เบียร์อยู่นี่แหละ
โอ้โห
เนี่ย
เจ้าทำอะไรมาเนี่ยตัวเนี่ยฮะ
มันเล่นน้ำ
อืม
เออ
อาจจะแวะมาไปธุระก่อน
ฮะ
อืม
ไปธุระ
ฮะหมีอ้วน
ตามล่าผัว
อืมโอเค
เบียร์ดูไอ้หมีอ้วนดิ
ให้ไปตามนำบ่ให้พาไปตามบ่
ไปขับรถปลอดภัย
ไปตามใครล่ะ
นั่นน่ะ เละขับรถปลอดภัยสวัสดีครับ
สิไปตามน้ำท่านนะ
ฮะ
อืม
อันนี้ก็จะค่อยขับเพราะว่าไม่มีแรงหรือแม่หนูไม่ค่อยกินข้าวเยอะกินข้าวแค่นี้เอง
อืม
มันเหนื่อยไหม มันเป็นเหนื่อย
ส่ำขอนแก่นบ่ได้ไกลเด้อ
มันเป็นเหนื่อยในใจกินยาพาราสักเม็ดก่อนรู้สึกแบบ
เดี๋ยวมันหลับเด้อขับรถไปคนเดียว
ยาพาราไม่หลับ จิตเครียด
ยำเลยยำร้านจั่งแซ่บ
เจ้าติดยาแล้วเจ้าอย่างก็กินยาอย่างก็กินยา
ยำก่อนยำก่อน ยำก่อน มันสิหวานเด้ยำน่ะ
อย่ามาก
บ่หยำละ
อืม
ไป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 
นี่นะขอบคุณมากเดี๋ยวจะมาหาอยู่ไปเล่นกับหนูนะเพราะว่าอยู่นี่มันก็โอเคอยู่แต่ว่าบางครั้งก็ต้องไปเล่นกับหนูบ้างไม่มีอะไรหรอก
อาๆ เออไปไปไปอยู่
ต้องไปเล่นด้วยนะ
นอน
มีอะไรค่อยกินอ่ะค่อยไปอยู่3 เดือนเจ้าจะเลี้ยงค่อยไหวไหม
เฮ็ดเอา
ฮะ
ไปจักสามสองมื้อ
เตาแก๊สก็มีแมน
ไปจักสองมื้อ
มันสะดวกแหมมันก็แบบว่ามันไม่มีคนไงมันอยากกินอะไรก็ทำเราก็ทำเองเตาแก๊สอะไรก็มีหมดเลย
หาที่นอนไว้เลย
ไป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 
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายเอื้อยเอาค่อยๆขับเด้ออืม
เข้าใจกันเนาะ
ค่อยๆขับ
บ๊ายบาย
ไม่อยากกลับเร็วเลยนะแต่ไปธุระก่อน
เออเคลียร์ให้มัน
มันไม่ไหว
ให้มันแล้ว
จ้ะ
ไม่ไหวเป๊ะ
จ้ะ
ก็ไม่ไหว
อื้อฮือ
ไปแล้วนะคะเคซี่กลับบ้านนะคะเนาะ
ตามล่าผัวก่อน
ตามล่าผัว
อืม
โอเคโอเค
นั่นตาถ้าเจอแบบนี้เอามาให้หน่อยนะ
อืม อืม
79 89นี่แหละ
อะไรนะ
โอเค
ถ้าเจอแว่นตาแบบนี้79 89 100กว่าบาทนี่เดี๋ยวเอามาด้วยเดี๋ยว
อืม
ขายแว่นตาพอ
บออยากได้
บ่เลาอยากได้เอามาให้เลา
โอ้ยขับรถให้ไวเด้อ
ไหวปะล่ะขับไม่ไหวก็รอจอดนอนเด้อ
ไวไว
ใกล้ๆหนึ่ง เอ๊ะจั่งซี้คือบ่มีคนขี่แฮะ
เป็นผู้หญิงไง
กวนบ่ มากวนเอาบ่
ฉันเป็นผู้หญิงเดเบียแล้วขาคนขาพี่เคก็ไม่มีนะดูนี่เห็นไหมน่ะ ไม่ได้โกง
กวนบ่เอื้อยหรือจั่งใด
ไม่นะ
แน่มันคือบ่มีวะ
ไปไป ไม่มีเขาเป็นผู้หญิง
บ่ โอเคเอื้อยเดินทางปลอดภัยเด้อ
มาหาใหม่ว่าเขาเห็นเนี่ยเลย
สิไปทางไหนก่อนเอื้อย
นะมีธุระ
เดี๋ยวพ้อกัน อ่าพอตรงตรงตรง ไปเลยได้ไปเลยพี่ถอยเลยถอยเลย โอเค อืม มีหินในมัน มุ่งหน้าสู่ขอนแก่น ไปแล้ว โอเคเอื้อยสวัสดีครับปลอดภัยเด้อแต่พ้อกันใหม่ เดี๋ยวไปบุกฮอดบ้านเลย ลอยไปแล้วพี่กซี่ของเรานะครับทุกคน เอานี่แหละก็ ไปมาหาสู่กันนะครับผมก็ นะครับ อยู่ไกลกันนะฮะ ก็มาหากันได้นะครับทุกคนนะฮะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ให้การรับชมนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับบ่าวเบียร์ด้วยนะครับทุกท่าน สวัสดีครับ